ค่ะคุณผู้ฟังคะช่วงเกษตรทำกินวันนี้นะคะจะนำคุณผู้ฟังมารับรู้ศึกษาเทคนิครูปแบบการทำเกษตรที่ประสบความสำเร็จนะคะจากการปลูกฝรั่งกิมจูปลดหนี้คุณผู้ฟังคะเพียง10เดือนเก็บเกี่ยวได้นะคะเรียกได้ว่าทำเงินได้ดีจับเงินล้านกันเลยทีเดียวค่ะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็ที่สำคัญนะคะสามารถปลดหนี้สินได้ถึง10ล้านบาทคุณผู้ฟังในระยะเวลาไม่ถึง10ปีวันนี้จะได้พูดคุยกับลุงแดงนะคะคุณอรุณดำคุ้มเจ้าของสวนนะคะลุงแดงที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชสวัสดีค่ะลุงแดงคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องขอทำความรู้จักกับลุงแดงก่อนเลยนะคะลุงแดงทำสวนฝรั่งกิมจูมานานแล้วหรือยังคะแล้วก็มีที่มาจุดเริ่มต้นยังไงถึงได้ตัดสินใจเลือกปลูกฝรั่งกิมจูอะคะ
ครับก็ สวนลุงแดงอยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหมู่ที่4ตำบลควนทอง ครับก็เริ่มปลูกกิมจูมาตั้งแต่ปี50นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเมื่อปี46นี้ปรากฏว่ามันประสบอุทกภัยแล้วก็มีน้ำท่วม4ครั้งติดต่อกันทุเรียน300กว่าต้นตายหมดเกลี้ยงเลย ครับสุดท้ายลุงแดงก็หา ว่าจะมีพืชอะไรที่จะมาปลูกเสริมทุเรียนที่มันตาย ก็ปรากฏว่าไปเปิดดูใน YouTube ดูในเฟซต่างๆก็ไปเจอ สุดท้ายไปเจอหนังสือฝรั่งเงินล้าน ก็เอามานั่งอ่านดูก็ดูแล้วว่าฝรั่งนี่มันสามารถที่ เป็นผลไม้เป็นพืชที่ทำรายได้ให้ดีทีเดียว แล้วก็ ให้ผลผลิตเร็วด้วยใช้ระยะเวลา1 ปีก็สามารถเก็บเกี่ยวแล้วก็ขายได้ ก็เหมือนกับทำทุเรียนปีหนึ่งมันจะให้ผลผลิตครั้งหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจไปดูงานที่นครปฐม สุดท้ายดูงานเสร็จก็เอาฝรั่งกิมจูมาปลูกเริ่มต้นที่300กว่าต้นครับ เมื่อ 300กว่าต้นเสร็จแล้วปลูกไปประมาณ6
ค่ะ
เดือนมันก็เริ่มออกลูก พอ8 เดือนมันก็เริ่มห่อได้ห่อเสร็จแล้วประมาณ2 เดือนมันก็เก็บกินได้ขายได้ครับปรากฏว่าใช้เวลาอยู่ทั้งหมด10 เดือน ก็สามารถขายผลผลิตได้เลย ครับซึ่งเป็นผลไม้ที่ให้ผล เร็วมากไม่เหมือนกับผลไม้อื่นนะครับ
ค่ะถ้าฟังลุงแดงเล่าแล้วเนี่ยลุงแดงปลูกทุเรียนมาก่อนแล้วก็โดนน้ำท่วมนะคะ
ครับผมท่วม4 ครั้งติดต่อกันปรากฏว่าต้นทุเรียน300กว่าต้นตายหมดเกลี้ยงเลย
ค่ะแล้วตัดสินใจไปศึกษาเรื่องของการปลูกฝรั่งกิมจูคือมุ่งเป้าไปที่ฝรั่งกิมจูอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ครับผมไปเจอหนังสือฝรั่งเงินล้านนะครับเสร็จแล้วก็อ่านหนังสือนอนอ่านอยู่สองคืนสามคืนอ่านหนังสือจบแล้วก็ไปศึกษาดูงานที่นครปฐมไปตามในหนังสือที่อ่านนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูเสร็จแล้วก็เอาต้นมาปลูก ปลูกแล้วปรากฏว่า10 เดือนมันก็ให้ผลผลิตเราได้ขายผลผลิตจริงๆหลังจากนั้นอายุ1 ปี1 ปีกว่ามันก็จะให้ผลผลิตเพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งใช้เวลาประมาณสัก2 ปีฝรั่งกิมจูให้ผลผลิตต้นหนึ่งประมาณสักไม่ต่ำจาก200 กิโลต่อต้นต่อปีอะครับ
ค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังได้ฟังแบบนี้แล้วอาจจะมองว่าโอ้โฮลุงแดงเก่งมากเพราะว่าจับทางมาที่ฝรั่งกิมจูแล้วมุ่งเป้าไปเลยแล้วทำได้สำเร็จด้วยถ้าเราพูดถึงฝรั่งกิมจูเด่นๆเนาะคุณผู้ฟังก็คือเปลือกบางรสชาติหวานนะคะกรอบอร่อยเนี่ยการปลูกยากไหมคะลุงแดงดูแลยากไหม
การปลูกฝรั่งกิมจูนี้ปลูกไม่ยากครับผมมีสโลแกนให้คนมาชมสวนในสวนฝรั่งกิมจูที่บ้านเนี่ยผมมีสโลแกนอยู่บอกว่า เป็นผลไม้ที่ปลูกง่าย ตายยาก ดูแลไม่ลำบาก ตลาดต้องการตลอด ซึ่งเป็นสโลแกนที่ใช้ได้มาจนถึงทุกวันนี้อะครับเพราะว่า หลังจากที่ผมปลูกไป300กว่าต้นเมื่อประสบความสำเร็จแล้วผมก็ขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายใช้เวลาประมาณสัก3 ปี ผมก็สามารถปลูกฝรั่งได้ถึง30ไร่
ค่ะ
30ไร่นั้นนะครับผมใช้เวลาอยู่ทั้งหมดประมาณ6 ปี ก็สามารถปลดหนี้ธนาคารได้ถึง10 ล้านนะครับ
6ปีปลดหนี้ได้10 ล้านจากการปลูกฝรั่งกิมจู
ครับผม ครับ
ถือว่าสุดยอดถ้าเป็นภาษาปัจจุบันภาษาวัยรุ่นบอกปังมากค่ะลุงแดง
<laughs> ปังมากเลยครับ
ใช่จริงๆ
เพราะว่าฝรั่งกิมจูเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่แปลกจากผลไม้อื่นนะครับฝรั่งกิมจูนี่มันจะให้ผลผลิตทั้งปี ให้ผลตลอดทั้งปีอยู่ที่การบำรุงดูแลรักษาให้มันสมบูรณ์แค่นั้นเอง อยู่ตรงที่ว่าทำอย่างไงก็ตามให้มันออกยอดตลอดปี เมื่อมันออกยอดมาแล้วฝรั่งนี้มันจะออกดอกแล้วก็ออกลูกตลอดทั้งปีเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกวันจะมีผลผลิตขายทุกวัน
ค่ะแล้วตอนนี้เราเจอปัญหาพวกน้ำท่วมอะไรแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ
ปัญหาน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมในสวนทุเรียนนั้นก็น้ำท่วมทุกปีที่ผมปลูกอยู่นะครับปลูกฝรั่งน้ำก็ท่วมทุกปีแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
หลังจากน้ำท่วมไปแล้วมันก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าฝรั่งกิมจูเนี่ยมันเป็นพืชที่ทนน้ำแล้วก็ทนแล้ง ทั้งสองอย่างเลยครับ เพราะฉะนั้นเป็นผลไม้ที่น่าปลูกมากๆ เพราะว่า ผมบอกทุกคนที่มาศึกษาดูงานที่มาเรียนรู้ที่ในสวนเนี่ย ผมบอกว่าเป็นพืชที่น่าปลูก เพราะว่า มีคนปลูกน้อย มองไม่เห็นความสำคัญของฝรั่งกิมจู แต่จริงๆแล้วฝรั่งกิมจูเนี่ยให้ผลผลิตทุกวัน สวนลุงแดง ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยจนกระทั่งว่าถึงชุดที่ฟรีซที่สุดเนี่ย ขายได้อยู่ในตลาดอาทิตย์หนึ่งประมาณไม่ต่ำจาก2 ตัน
โอ้โฮ เยอะมาก
ก็ลองคิดดูนะครับว่าอาทิตย์ละ2 ตันเนี่ยคิดเฉลี่ยกิโลละ30 บาทก็พอ อาทิตย์หนึ่ง 3 2 6ก็ปรากฏว่ารายได้ไม่ต่ำจาก 60,000 บาทต่ออาทิตย์ แล้วถ้าเอา4 อาทิตย์ไปคูณ 4 4 6 24ปรากฏว่าเดือนหนึ่งจะมีรายได้อย่างน้อยที่สุดไม่ต่ำจาก 200,000 กว่าบาทนะครับ
ก็คือมองว่าอย่างที่ลุงแดงบอกว่าเป็นผลไม้ที่ดูแลง่าย
ครับ
ตายยาก แต่ว่ายังไม่ค่อย เขาเรียกว่ายังไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญในการที่จะปลูกฝรั่งกิมจูมากนัก
มันเป็นผลไม้ที่แปลกที่สุดนะครับ เป็นผลไม้ที่ปลูกได้ในทุกสภาพดินฟ้าอากาศ ดินเหนียวปลูกได้ ดินทรายปลูกได้ ดินนาปลูกได้ ปลูกได้ทุกโอกาส แต่ว่า ขาดอย่างเดียวคือโอกาสของคนไม่ค่อยให้โอกาสกับฝรั่งกิมจู เพราะคิดว่ากิมจูนี้ไม่มีคนเชื่อที่ว่าจะให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปี แล้วก็ยังคิดไม่ได้ว่าถ้ามันให้ผลตลอดทั้งปีเหมือนอย่างสวนลุงแดงเนี่ยรายได้เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งเท่าไหร่ คนบางคนเขาคิดไม่เป็นเขาตอนนี้เขาคิดแต่ว่า ทุเรียนกิโลละ100 กว่าบาทก็มุ่งไปแต่เรื่องของทุเรียนเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้า เปรียบเทียบระหว่างทุเรียนกับ ฝรั่งกิมจูเนี่ยครับ ปลูกทุเรียน5 ปีถึงจะได้รับผล
ค่ะ
แต่ฝรั่งกิมจูนี้10 เดือนให้ผลผลิต หลังจาก10 เดือนแล้วมันจะให้ผลผลิตตลอดทั้งเดือนตลอดทั้งปีทุกปีเนี่ยกว่าจะถึง5 ปีถ้าสมมุติว่าเราปลูกฝรั่ง10 ไร่กับปลูกทุเรียน10 ไร่เนี่ย ปลูกทุเรียน10 ไร่ เราลงทุนไปกว่าจะได้รับผลเนี่ยมันก็ใช้ทุนไปเยอะมาก แต่ถ้าปลูกฝรั่งกิมจู10 ไร่ พอ10 เดือนมันจะให้ผลผลิตหลังจากนั้นเราก็กอบโกยแต่ผลกำไรอย่างเดียวหักต้นทุนแล้วก็ตอนนี้ต้นทุนของฝรั่งกิมจูอยู่ที่ประมาณไม่เกิน12 บาทนะครับ และขายอยู่ในตลาดไม่ต่ำจาก30
ค่ะ
บาท ก็น้องลองคิดดูว่าผลผลิตฝรั่งกิมจูตลอดทั้งปีที่ลุงแดงบอกว่าต้นหนึ่งเนี่ยสามารถให้ผลผลิต ไม่ต่ำจาก200 กิโลต่อต้นต่อปี แล้วใน1 ไร่เนี่ยจะปลูกฝรั่งได้100 ต้น เอา100ไปคูณ200 กิโลต่อต้นต่อปีแล้วก็คูณด้วย30 บาทลองดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ก็หลายคนหลายท่านบอกว่าปลูกทุเรียนเนาะทุเรียนแพงอยากปลูกทุเรียนก็ได้เช่นเดียวกันก็แล้วแต่ความชื่นชอบแต่ว่าเหมือนลุงแดงมีประสบการณ์ในเรื่องของการไม่ทนน้ำของทุเรียนเนาะแล้วก็มาปลูกฝรั่งกิมจูเขาทนน้ำกว่าแล้วก็ให้ผลผลิตที่ต่อเนื่องตลอดทั้งปีด้วยเรามีเทคนิคการให้น้ำการใส่ปุ๋ยการดูแลเขายังไงที่พอจะแนะนำได้บ้างคะ
ครับ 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 การให้น้ำเนี่ยฝรั่งกิมจูถ้าสมมติว่าเราจะให้กรอบนี้ต้องถ้าฝนแรง พอดูที่โคนต้นมันแห้งแล้วเนี่ยเราจะต้องให้น้ำทุกวันวันละ1 ครั้ง นะครับฝรั่งกิมจูต้องให้น้ำเยอะ ให้วันละ1 ครั้งแล้วมันจะกรอบ แต่ถ้าจะให้หวานมันต้องใส่ปุ๋ยให้ถึงที่สวนลุงแดงนี้20 วันจะใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นถึงปุ๋ยถึงน้ำมันจะ มีรสชาติทั้งหวานทั้งกรอบครับ
แล้วหลังจากนั้นทราบมาว่าเราต้องห่อผลฝรั่งด้วยเราห่อตอนไหนมีเทคนิคยังไงคะลุงแดง
ฝรั่งกิมจูนี้ต้องห่อทุกลูกที่จะได้กินหรือว่าได้ขายนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบางคนที่มาศึกษาดูงานในสวนลุงแดงพอมาแล้วก็เขาบอกอุทานอย่างเดียวว่าโอ้ตายถ้าห่อทุกลูก
โอ้โฮ
แต่ว่าลุงแดงบอกว่าให้คุณเปลี่ยนความคิดใหม่ เพราะว่าห่อลูกหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำจาก10 บาท แล้วห่อลูกหนึ่ง10 บาทลุงแดงห่อชั่วโมงหนึ่งได้100 ลูกอย่างต่ำ เป็นเงินเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับชั่วโมงละ
ก็อดทนนิดหนึ่ง <chuckles>
1,000 บาททุกวันลุงแดงทำงานวันละกี่ชั่วโมงถ้าวันละ5 ชั่วโมงก็อย่างน้อยได้500 ถึง 600 ถุง500 ถึง 600 ถุงเนี่ยเอา10ไปคูณก็ได้ประมาณ 5,000 หรือ 6,000 บาทแล้ว เราก็เปลี่ยนแนวคิดจากที่ว่าถ้าห่อทุกลูกแล้วมันจะตาย แต่เราคิดว่าโอ้ถ้าได้ห่อเยอะอย่างนี้มันจะมีเงินเยอะ เพราะว่าลูกละ10 บาท10 บาท10 บาทงอครับลูกหนึ่งก็ได้10 บาทลูกหนึ่งได้10 บาท เราคิดอย่างนั้นแล้วจะมีกำลังใจทำนะครับ
ค่ะ ก็คือต้องห่อทุกลูกถึงจะได้กินถึงจะได้ขายนะคะ ต้องใช้ทั้งแรงกายแล้วก็ใช้ทั้งกำลังใจด้วย
ครับผม
อย่าไปคิดว่าโอ๊ยห่อทุกลูกก็ตายพอดี ไม่ตายค่ะ ถ้าห่อทุกลูกเนี่ยเราจะได้ผลผลิตดีมีคุณภาพ แล้วก็ขายได้ราคาดีด้วย ผลไม้ฝรั่งกิม
ครับแล้วก็ได้เงินเยอะด้วยครับ
ใช่ค่ะ ผลไม้ปลูกง่ายตายยากอย่างฝรั่งกิมจูเนี่ย แน่นอนมันปลูกง่ายมันตายยาก แต่ว่าเราเจอพวกแมลงศัตรูพืชบ้างไหมคะ มีโรคพืชอะไรมารบกวนเราให้กวนหัวใจบ้างไหมคะลุงแดง
มันก็มีเยอะครับแมลงศัตรูพืชที่สำคัญที่สุดของฝรั่งกิมจูก็คือ แมลงวันทองซึ่งเขาบอกว่าเป็นแมลงผลไม้ที่ดุร้ายที่สุด ถ้าเราไม่ห่อมันก็เจาะหมดทุกลูก เพราะฉะนั้นเราต้องห่อทุกลูกแต่ถ้าห่อเสร็จแล้วมันก็เจาะไม่ได้เพราะว่าเราทั้งมีทั้งถุงทั้งกระดาษ มีสองชั้น เพราะฉะนั้นทุกลูกที่ห่อไปแล้ว 100%เกือบจะ 90%ที่เราจะได้กินหรือได้ขาย นะครับไม่เหมือนกับผลไม้อื่น แล้วก็ที่สำคัญที่สุด ถึงแม้ว่าเราจะฉีดยาแต่ว่าฝรั่งกิมจูจะเป็นผลไม้ที่ปลอดภัยที่สุด เพราะว่าถึงฉีดยามันก็ไม่โดนแล้วครับเพราะเราห่อแล้วอีก2 เดือนถึงเก็บได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราฉีดยาไปมันก็ไม่โดนลูกโดนแต่ถุงมันก็ไม่โดนลูกแล้วครับมันก็ไม่เป็นอันตรายกับผู้บริโภคเพราะฉะนั้นมันเป็นผลไม้ที่น่ากินที่สุดที่ปลอดภัยที่สุดและเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีมากที่สุดด้วย นี้ตามคำบอกเล่าของหมอนะครับงานวิจัยของแพทย์เขาบอกว่าเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีมากที่สุดหมอเลยแนะนำให้ทานอยู่เป็นประจำ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะกว่าจะสำเร็จถึงขั้นที่ขึ้นชื่อว่าฝรั่งกิมจูปลดหนี้ บอกว่า 10 ล้านเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง 10 ปี สำเร็จมาก ปังมาก อย่างที่บอกไปนะคะ ลุงแดงทำได้คุณผู้ฟังคะ เมื่อมีผลผลิตที่ดีลุงแดงคะ กระบวนการปลูกที่ดีผลผลิตออกมาแล้วเนี่ย การขายการตลาดล่ะคะลุงแดง เรามีการเจาะตลาดยังไง เราถึงได้ขายได้เยอะมากๆขนาดนี้อะคะ
การเจาะตลาดนี้การตลาดนี้สำคัญมากนะครับชาวสวนส่วนมากนี้เป็นแต่ปลูก
ค่ะ
ผมก็เลยบอกคนที่มาศึกษาดูงานในสวนทุกคนบอกว่า ปลูกได้แล้วต้องขายให้เป็น ทุกคนไม่ว่าจะปลูกอะไรสินค้าเกษตรทุกอย่างถ้าปลูกได้แล้วขายไม่เป็น มันก็จบอยู่ที่การขายแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นทุกอย่างไม่ว่าฝรั่งไม่ว่าอะไรก็ตามบอกว่าต้องปลูกได้แล้วต้องขายให้เป็นเพราะฉะนั้นการทำตลาดนี้สำคัญมาก แต่ว่าฝรั่งกิมจูเนี่ยลุงแดงบอกได้เลยว่ามันเป็นผลไม้ที่โอกาสดีมากสำหรับเกษตรกรชาวสวนเพราะว่า หมอเป็นคนทำตลาดให้ ที่ลุงแดงบอกว่าหมอเป็นคนทำตลาดให้เพราะว่า คนที่เป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันเป็นโรคอะไรต่อมีอะไรตั้งหลายโรคถ้าไปตรวจที่โรงพยาบาลและหมอแนะนำให้ทานฝรั่ง ดีที่สุด เพราะฉะนั้น คนส่วนมากแล้วในประเทศไทยเนี่ย เชื่อหมอมากที่สุด จะดูได้ว่าที่ลุงแดงไปขายในตลาดบางที ลูกค้าที่มีอายุลูกค้าสูงวัยเขาบอกว่าไม่มีควันกินไม่ได้แต่ว่าต้องซื้อ ไปให้หลานปั่นให้แล้วก็กินแต่น้ำ นี่ครับเป็นผลไม้ที่มันมหัศจรรย์มากแล้วก็ การทำตลาดนั้นของลุงแดงจะเน้นขายปลีกอย่างเดียวไม่ได้ขายส่งมาก
ค่ะ
เพราะว่าแม่บ้านนี่เป็นคนที่ขายเก่งที่สุดทำการตลาดเก่งที่สุด ลุงแดงเป็นฝ่ายผลิต แต่แม่บ้านนี้เป็นฝ่ายการตลาด ขายอาทิตย์ละ2 ตันเหมือนที่ลุงแดงบอกนั่นแหละครับแต่เราก็ต้องพยายามการทำตลาดนี้ยากนิดหนึ่ง แต่ต้องอาศัยความพยายาม แต่ทุกวันนี้นะครับตลาดออนไลน์ มันก็ เป็นตลาดของเด็กสมัยใหม่ ถ้ามีของแล้ว เน้นเรื่องตลาดออนไลน์นี้ก็ยังอยู่ได้เลยครับนั่งขายอยู่ที่บ้านอย่างเดียว ก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ โพสต์ขายทาง อะไรสดแล้วขายไปขายไปทั่วประเทศทุกวันนี้จะมีเคอรี่มี ขนส่งหลายๆชนิดนะครับ ที่สามารถส่งไปได้ทุกหัวบันไดบ้านเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นโอกาสนี้ เป็นโอกาสดีกว่าที่ลุงแดงทำได้อีกการทำตลาดจะเน้นตลาดออนไลน์ก็ เป็นที่นิยมกันเยอะตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้น ลุงแดงคิดว่าการตลาดไม่น่าจะมีปัญหา สำหรับเกษตรกรยุคใหม่นะครับ
ค่ะก็ถือได้ว่าลุงแดงปลูกได้แล้วก็ที่บ้านลุงแดงก็มีหลังบ้านที่เป็นการตลาดที่แข็งแรงก็เลยขายเป็นนะสร้างเขาเรียกว่าสร้างเงินให้มหาศาลเลยทีเดียวเพราะว่าเจ้าฝรั่งกิมจูก็อย่างที่ลุงแดงบอกว่าประโยชน์มหาศาลเช่นเดียวกันถ้าลุงแดงจะฝากคำแนะนำถึงผู้ที่เขาสนใจอยากจะทำเกษตรอาจจะเป็นมนุษย์เงินเดือนอยากมีอาชีพเสริมหรือว่าอยากเป็นเกษตรกรมือใหม่ตรงนี้ลุงแดงคิดว่าเราจะแนะนำอะไรเขาได้บ้างคะ
ครับ ครับก็บอกแล้วแหละครับว่าการปลูกฝรั่งนี้เป็นงานที่ บอกตรงๆว่าต้องปุ๋ยที่สำคัญที่สุดที่จะต้องใส่ฝรั่งกิมจูก็คือปุ๋ยตราหัวใจ
ค่ะ
ปุ๋ยตราหัวใจก็คือต้องเอาใจใส่มันตลอดเวลาแต่ว่ามันเป็นงานของสวนะครับไม่ใช่งานของเด็ก คือเด็กๆเนี่ยเขาทำงานถ้าปลูกฝรั่งเขาบอกว่าโอ้ยตายเลยอย่างนี้ถ้าอยู่กับมันตลอดเวลา แต่ถ้าสวคือผู้สูงวัยเนี่ยข้าราชการที่เกษียณอายุแล้วไปปลูกฝรั่งนี่โอ้โหอยู่ได้สบายเลยครับ ลุงแดงตอนนี้60กว่าแล้วก็ยังอยู่ในสวนฝรั่งทุกวัน แต่ว่าลุงแดงทำงานแบบไม่ได้เหนื่อยทำเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลา ถ้าสว่างขึ้นมาก็อยู่ในสวนกับน้องกิมจูอยู่ตลอดเนี่ย ตลอดทั้งวันจะมีงานทำอยู่ตลอด มีความสุขกับการทำงาน
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นงานที่ไม่หนักไม่ต้องใช้แรงงานเยอะ ก็ห่อฝรั่งเนี่ยครับ ใช้ถุงกระดาษ ใช้ถุงพลาสติก6x14แล้วก็ใส่กระดาษข้างใน หรือว่า จะ เก็บไว้ข้างนอกก็ได้นะครับ มันมีทั้งสองอย่างคือทั้งห่อไว้ในแล้วก็ห่อไว้ข้างนอก ได้ทั้งสองอย่าง แต่ว่ามันเป็นงานเบาๆ เป็นงานของผู้สูงวัยก็เหมือนที่ลุงแดงบอก แต่ถ้าเด็กๆเขาบอกว่าโอ้ยทำไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพราะว่างานเบาๆอย่างเนี้ยมันไม่พอมือกับเด็กๆอะไรทำนองเนี้ย
นี่นั่งฟังลุงแดงเล่าให้ฟังก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่า <tsk> ไม่น่าจะยากเนาะก็อยากทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเขาเรียกว่าจุดประกายความคิดว่าเผื่อเรามีเวลาว่างหรือเราอยากเป็นเกษตรกรเราจะลองปลูกอะไรดีนะน่าจะเลือกฝรั่งกิมจูเนี่ยเป็น ช้อยส์ แรกๆเลยนะคะวันนี้ถ้าใคร
ครับ
สนใจอยากจะขอความรู้อยากจะซื้อสินค้าผลผลิตจากสวนของลุงแดงเนี่ยเราติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างยังไงคะ
ก็ติดต่อลุงแดงมาโดยตรงได้นะครับ มาที่ 081-958-2616 หรือว่าในเพจของลุงแดงก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ ในเฟซในไลน์ในเพจสวนฝรั่งลุงแดง ก็เข้าไปดูได้ตลอดนะครับ
ค่ะก็ถือว่าใครที่สนใจนะคะคุณผู้ฟังถ้าฟังแล้วเราจะมีความรู้สึกมีความสุขไปกับลุงแดงด้วยเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปเกษตรกรบางทีเราก็ขึ้นอยู่กับ ฝนฟ้าอากาศเราปลูกอะไรลงไปถ้าน้ำท่วมมาบางทีเราก็เสียหายเป็นปีๆไปเลยนะคะแต่ว่าลุงแดงมีความที่จะเรียกว่าจุดประกายตัวเองขึ้นมาใหม่โดยการที่ค้นคว้าพืชใหม่ๆที่จะเอามาปลูกสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและก็ไปเจอว่าฝรั่งกิมจูนี่แหละประโยชน์สูงออกผลผลิตดีนะคะเลี้ยงง่ายตายยากสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับลุงแดงแล้วก็ปลดหนี้เป็น10
ครับ ครับ
10ล้านให้กับลุงแดงได้เลยวันนี้ต้องขอบคุณมากๆค่ะถือเป็นกำลังใจดีๆให้กับเกษตรกรท่านอื่นๆด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณลุงแดงค่ะคุณอรุณดำคุ้มเป็นอย่างสูงนะคะที่สละเวลาพูดคุยกับรายการของเรานะคะขอบคุณมากค่ะลุงแดงคะ
ครับ ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ